อั้ม อธิชาติเผยสัมพันธ์แก้วอภิรดี มีใครรู้มาก่อนอั้มเผยสัมพันธ์แก้วอภิรดี เรียกได้ว่าเป็นดารา นักแสดงและนายแบบมากความสามารถที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับคุณแก้วอภิรดี เพราะว่าภูตานนท์ดารานักแสดงที่โลดเล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมายาวนาน และมีผลงานสร้างชื่อเสียงมากมาย เรียกได้ว่าทำเอาฮือฮาเลยทีเดียว เมื่อพระเอกหนุ่มกล้ามแน่นอั้ม อธิชาติ ชุมนานนท์มาร่วมรายการแฉทางช่อง GMM 25 พร้อมกับนักแสดงสาวมากความสามารถ แก้วอภิรดี และเบลเลรานี ลูกสาว และพิธีกรฝีปากกล้ามดดำคชาภาตันเจริญ ก็ถามกลางรายการขึ้นมาว่า อั้มกับพี่แก้วอภิรดีเป็นญาติกันหรอ อั้ม อธิชาติก็ตอบกลับว่าเป็นลูกพี่ลูกน้อง แก้วช่วยยืนยันอีกเสียงว่าเป็นเรื่องจริง อั้มแซวปกติไม่ค่อยนับญาติกันไง เพราะอภิรดีเขาชื่อเสียงดีกว่า ทำเอาแก้วหัวเราะ มดดำบอกว่าอ๋อเหรอ อั้มกับพี่แก้วเป็นญาติกันเพิ่งรู้ ก็ถามแก้วว่าเป็นญาติกับอั้มฝ่ายไหน แก้วอภิรดีบอกว่าจริงๆมีศักดิ์เป็นอาอั้ม เพราะคุณพ่ออั้มถือเป็นพี่ของพี่แก้ว เพราะคุณพ่ออั้มเขาเป็นลูกของพี่ชายแม่ลุง เรียกได้ว่าเป็นลูกพี่ลูกน้อง เมื่อถามว่าทำไมไม่ค่อยมีคนรู้เรื่องนี้เลย ก็บอกว่ามีคนรู้ แต่ไม่ใช่คนที่จะนั่งบอกว่าคนนี้ญาติคนนั้นญาตินะ เวลาเจอกันก็บอก เคยเล่นละครกับอั้ม เล่นเป็นแม่อั้ม คนในกองถ่ายก็รู้ว่าเป็นญาติ